ปัญหาที่พบบ่อยๆเลยครับหนึ่งในปัญหาของคนเล่นขิมผีเสื้อก็คือเสียงน้อยสั่นเสียงแบบเหมือนอะไรไม่แน่นสักอย่างหนึ่งคล้ายๆเสียงกระมังสั่นแบบ จี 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 ครับเวลาคุณตีเสียงพวกเสียงโดเรมีเรโดเนี่ยจะชอบดังมาก เนี่ยมันจะสั่นกึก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  นะครับคนที่เล่นขิมผีเสื้อจะรู้ดีว่าเอ้ยมันชอบมีเสียงสั่นแล้วหลายคนไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับอันดับแรกผมต้องบอกก่อนเลยว่าสิ่งที่จะชอบเกิดมันเกิดจากตุ๊กตาขิมตุ๊กตาขิมคือส่วนนี้นี่ไอ้กลมๆนี่ นะที่มันทำมันเป็นคล้ายๆเหมือนลำโพงเนี่ย ให้ตรวจเช็คโดยการทำงี้ครับเอามือ กดไปก่อนกดให้แน่นแล้วลองตีดู ถ้าหายแสดงว่าส่วนมากนะผมบอกเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเกิดจากตุ๊กตาขิมไม่แน่นให้คุณหาไม้มาแล้วดันตุ๊กตาขิมให้มันหลุด ค่อยๆดันนะนะครับดันให้หลุด นะไม่ต้องกังวลนะครับอย่างขิมมันเนี้ยมันสามสิบปีคือพอมันหลุดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันติดได้แล้วคุณก็ลองเช็คดูอีกทีนึงว่าเสียงมันสั่นอยู่ไหม นะอันเนี้ยเสียงหายสั่นแล้วหลังจากนั้นคุณก็ทำการติดกาวซิลิโคนนะครับแล้วก็ค่อยๆแปะลงไป นะครับแปะแล้วก็กดให้แน่นฟืบ พอมันแน่นปุ๊บทุกอย่างเสียงมันจะกลับมาใสเหมือนเดิมนะครับนี่คือวิธีการแก้ไขเสียงสั่นจากสายขิม